สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับ รายได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ ถึงวันที่สิบนะครับ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กันนะครับว่า สิบ วันนะครับ เขาทำงาน สิบ วันเนี่ย รับเงินไปแล้วเท่าไหร่นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า อ่า หน้าเว็บนี้นะครับ ใช้ระบบเดียวกันกับธนาคารนะครับ ถ้าเกิดใครที่เคยใช้ iBanking หรือว่านะครับธนาคารบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยทุกท่านจะสังเกตนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีแม่กุญแจอยู่นะครับ โอเค อันนี้เป็นหน้าเว็บจริงๆเลยนะครับ แล้วก็รายได้จริงๆนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเนี่ยถึงวันที่สิบอ่าเขารับไปแล้วกี่บาทนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยครับ วันที่หนึ่งนะครับ รับไปแล้วครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ สตางค์นะครับ ตามมาด้วยวันที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็รับไปอีกเช่นกันครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า สตางค์นะครับ แล้วก็วันที่สาม วันที่สี่ ที่ห้า ที่หก ที่เจ็ด ที่แปด ที่เก้า ที่สิบ นะครับ รับไปแล้วครับ รวมทั้งสิ้นนะครับ รายได้รวม สิบ วันเองนะครับ คุณจะเห็นว่า หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบสามจุดเจ็ดห้า สตางค์นะครับ งานงานเสริมครับที่ ทำอยู่กับบ้านครับ ไม่ต้องออกจากบ้านแม้แต่ก้าวเดียวนะครับ สิบ วันเองนะครับ รับไปแล้ว หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาท อ่ะคุณอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่า รายได้ตรงนี้มาจากมาได้ยังไงนะครับ รายได้ตรงนี้นะครับ จะไหลเข้ามาเป็นวินาทีนะครับ ทุกครั้งที่มีการเติมเงินนะครับ อ่า คุณยังสงสัยใช่ไหมครับว่ามันจะมาได้ยังไงนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าธุรกิจนี้นะครับไม่เหมาะ อ่า ไม่เหมาะนะครับ กับคนอยู่ประมาณประเภทสองประเภทนะครับ ประเภทแรกนะครับ คือคนที่อยากรวยนะครับ แต่ไม่อยากทำงาน อ่า ถ้าเกิดคุณอยากรวยแต่ไม่อยากทำงานนะครับ ผมว่าคุณมาผิดที่นะครับ ในสิ่งที่ผมกำลังจะนำเสนอต่อไปนี้นะครับ ข้อสองนะครับ คนที่อยากรวยแต่ไม่ยอมลงทุนให้กับตัวเองนะครับ ถามว่าถ้าเกิดคุณอยากรวยเป็น หนึ่งแสนบาท สองแสนบาท หรือหนึ่งล้านบาท คุณไม่อยากลงทุนอะไรเลย ถามว่ามันจะได้ไหมอ่ะคุณลองใช้ สติปัญญานะครับ ของมนุษย์คิดเล็กๆน้อยๆนะครับ ว่าเอออยากได้เงินเดือนเดือนละ สองหมื่น หรือเดือนละห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนแต่แต่ไม่ต้องการลงมือทำหรือ ไม่ทำอะไรเลย ถามว่ามันจะได้ไหม มันก็ไม่ได้ถูกต้องไหมครับอ่ามันไม่เหมาะกับคนคนประเภทนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ใช่คนประเภทนี้นะครับ คุณมาถูกที่แล้วครับ บริษัทนะครับเป็นบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ในในส่วนของการจอยนะครับหรือการจับมือเข้าไปทำนะครับแล้วก็มีสคบรองรับถูกต้องตามกฎหมายนะครับรายได้อย่างที่บอกนะครับขึ้นเป็นวินาทีนะครับทุกครั้งที่มีการสั่งเติมเงินอ่ะเอาง่ายทุกครั้งที่มีการโทรดีกว่า คุณคิดว่าในประเทศไทยนี้มีการมีการใช้โทรศัพท์เยอะไหมครับ เยอะเยอะมากๆเลยนะครับหกสิบห้าล้านคนเนี่ยทุกวันนี้นะครับอนุบาลนะครับเขาก็ต้องมีโทรศัพท์พกติดตัวแล้วนะครับ อ่านั่นแหละครับทุกครั้งที่มีการโทรออกนะครับรายได้มันก็จะไหลเข้าสู่บัญชีด้วยแต่ต้องรู้หลักการในการทำด้วยนะครับ อ่า ถ้าคุณนะครับเป็นคนหนึ่งที่มองหาในเรื่องของการสร้างรายได้อ่าผ่านโลกออนไลน์นะครับบางคนอาจจะ เคยทำแล้วนะครับอาจแต่ไม่ได้ตังค์อ่ะเอาง่ายคือเคยทำแล้วอ่ะไองานพวกนี้แต่ไม่ได้ตังค์แต่ผมจะบอกว่าที่นี่อ่ะ ไม่มีเสียครับมีแต่ได้กับได้นะครับ อ่ะถ้าเกิดคุณเบื่อเบื่อมากๆเลยนะครับที่ต้องตื่นแต่เช้าๆแล้วก็ ต้องแบบรีบมากเลยนะครับเพื่อที่จะ ออกไปขึ้นรถหรือว่าไปแบบ ผจญภัยในเรื่องของการจราจรนะครับในประเทศไทยนะครับยิ่งกรุงเทพด้วยรถก็ติดนะครับ ต้องรีบไปให้ถึงที่ทำงานนะครับเงินเดือนก็หมื่นอัพอัพบางคนก็หมื่นห้าแต่ก็ยังไม่พอใช้นะครับ นี่ก็เป็นทางเลือกนะครับสำหรับ คุณอีกทางเลือกหนึ่งนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ ปัญหาทุกอย่างมันมีทางแก้ไขนะครับขอแค่ว่าคุณจะต้องเปิดใจนะครับเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณบ้างนะครับไม่ใช่ว่าเอะอะเอะอะก็หลอกลวงเอะอะเอะอะก็หลอกลวงนะครับส่วนมากแล้ว มันมีคนอยู่สองประเภทครับคนที่รู้จริงแล้วก็ลงมือทำมันก็จะได้ส่วนส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือคนที่รู้หมดแล้วเออรู้แล้วว่างานพวกนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่ไม่เคยที่จะเข้าไปศึกษามันจริงๆเลยคุณก็จะไม่มีวันได้รู้นะครับ มีคนหนึ่งที่กล่าวเอาไว้ว่านะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณอยากจะได้ผลลัพธ์อ่าผลลัพธ์ในที่นี่หมายถึงเงินเดือนขึ้นอะไรประมาณนี้ แต่คุณยังทำสิ่งเดิมๆอยู่คุณยังแบบ ยังไม่มีผลงานอะไรเลยอย่างเช่นคุณทำงานประจำคุณอยากจะเงินเดือนขึ้นแต่ผลงานที่คุณทำมันก็ยังเดิมๆถามว่าเจ้านายที่ไหนเขาเขาจะขึ้นเงินเดือนให้กับคุณ ถูกต้องไหมครับงานแบบนี้ก็เหมือนกันครับถ้าเกิดคุณอยากได้ผลลัพธ์อ่าคืออยากได้เงินเดือนเพิ่มอ่ะคุณจะต้องลงทุนเรียนรู้ให้กับตัวเองเยอะๆนะครับ โอเคไหมครับ เคลียร์นะครับ อ่ะผมก็ขอบ่นเพียงแค่นี้ก็พอนะครับอ่าสำหรับใครที่ไม่พอใจในสิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่นะครับเพราะมันเป็นเรื่องจริงไงอ่าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็มารีวิวรายได้ให้ดูนะครับ ว่ารายได้ขึ้นทุกวันนะครับ วันละ สองพัน วันละพันอ่ะคุณก็จะมีอิสรภาพนะครับ ในเรื่องของการเงินและก็เวลาด้วยนะครับ คุณอยากจะไปเที่ยวไหนก็ได้ไป คุณอยากจะไปเที่ยวปีใหม่ใช่ไหมครับ คุณไม่ต้องรอนะครับเอ่อบริษัทปิดอ่าวันที่สามสิบอ่าหนึ่ง สองเนี่ยคุณไม่ต้องรอเลยครับ คุณอาจจะไปเดือนธันวาก็ได้ไปเที่ยวก่อนคนอื่นเลย ที่สำคัญนะครับ คุณมีตังค์อยู่แล้วนึกภาพไหมครับ ทุกอย่างนะครับในสมัยนี้นะครับ ซื้อได้ด้วยเงินนะครับ ผมจะบอกอะไรให้นะครับ ทุกอย่างเป็นเงินหมดเลยนะครับ มันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ สมัยก่อนเนี่ยผมยอมรับว่าเอ่อ ปลูกผักนะครับ เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรกินได้ชีวิตพอเพียงนะครับ เดี๋ยวนี้มันใช้ไม่ได้ผลแล้วครับ ทุกวันนี้มันมีแต่เงินทั้งนั้นเลยครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนวิธีการหาเงินของเรานะครับ อนาคตเราลำบากแน่นอนนะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ ทักไลน์เข้ามาคุยได้นะครับ หรือ อาสอบถามนะครับ คนที่ส่งวิดีโอนี้ให้กับคุณนะครับ ว่าเขาเป็นใครคุณก็ลองสอบถามเขาดูนะครับ แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับอ่าไม่มีการที่จะ บังคับให้คุณทำแน่นอนนะครับ แค่ลองสอบถามแล้วก็เปิดใจนะครับ แล้วก็ถามไปเลย คุณอยากรู้อะไร คุณก็ถามถามถามเขาไปเลย ผมเชื่อว่าคนที่ส่งวิดีโอให้คุณนะครับเขาตอบได้ทุกคำถามอยู่แล้วครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวเราไปพบกันในรีวิวฉบับต่อๆไปนะครับ ผมก็จะมีอัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าทำงานมากเกินไปจนลืมดูแลตัวเองล่ะ แล้วก็อย่าลืมดูแลคนที่คุณรักด้วยนะครับ อ่าโอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ